ดีครับพบกับผมปภาวิน วันนี้พามาดูบ้านตาตาโอตาโอเป็นหนึ่งในพี่น้องสิบคนของยายเป้ายายเป้าเอายายผมเนี่ยกับตาสงตาสงนี่ก็ตาผมแต่ ตาโอไม่ใช่ตาผมนะครับแต่ก็เป็นญาติกันครับ นี่แถวนี้จะเป็นวัดดวงจันทร์ฝั่งนู้น นี่นี่ นี่ปั๊ม นี่อันนี้เป็นหน้าบ้านแท้ๆตรงนั้น ครัวงั้นเดี๋ยวไปดูในตัวบ้านกันเลย Let's go โอ้จมดินซะละแค่นี้แหละเดี๋ยวเข้าไปในบ้านเถอะแล้วถึงแล้วถึงแล้วที่นี่ นี่บ้านหลังนี้ครับนี่นี่ เข้าไป ชีดูทีวีเพลินเลย มาโอ้โอ้สาถ่ายเนี่ย อันนี้เป็นชั้นบน ขึ้นไปชั้นบนหน่อยเดินระวังหน่อยเออ บ้านนี่นี่นี่เป็น เตียงนี่ นี่ทาน สุดนะต้องเดินระวังดีเดินดีๆ บ้านเก่านี่จะ เก่าฟึบ แค่ถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปด้านล่างก่อน อันนี้มาจุดเมื่อกี้ นี่ นี่เนี่ย เล่นกล้องสักหน่อย อันนี้อันนี้เคยขึ้นไปบ่อยมากเลยตอนนี้ นี่นี่แต่ก่อนวิ่งเล่นกับน้องไว้ย่านแถวนี้ครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น บนชั้นบน เขาจะว่าอะไรเราไหม นี่ ย่านแถวนี้ อันนี้แต่ก่อนเป็นห้องนอนรับแขกนะเนี่ย ตรงนี้เป็นระเบียง เป็นเครื่องพิมพ์ดีดเก่า นี่ มีตะเกียงแก๊สด้วย เห็นไหม เดี๋ยวพาไปดูอะไรอย่างอื่นต่อนี่ตู้เก็บของของยายนี่ เออเล่นกล้องสักหน่อย วู้เด้ นี่เดี๋ยวพาไปดูข้างบ้าน อันนี้สักหน่อย อืมข้างบ้านบ้านโอ้โหถ่ายเอาซะละเอียด อืม ดู ก่อน มีโอ่งนี่ เฉยๆแค่นี้แหละครับจบวิดีโอ